โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็กซ์ เดอะ ทอยเรด นะครับทุกคนก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ กับผมนะครับ X นะครับทุกคนก็ไม่ลงคลิปมาหลายวันมากนะครับ คือมี เอฟ ซี อะครับน้องๆนะครับทุกคนนะครับทักมาทางเพจนะครับ บอกว่าไอพีเอ็กซ์ลงคลิปหน่อยครับ คิดถึงคลิปแกล้งอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน คือวันนี้อ่ะผมจะมาจัดให้ตามคำขอของทุกๆคนนะครับ คือวันนี้ผมจะมาทำคลิปแกล้งแจนเหมือนเดิมนะครับทุกคน เอาอย่างนี้คือวันนี้อ่ะผมจะมาทำคลิปแกล้งหลอกผีครับ แจนอ่ะเป็นคนชอบแบบเล่นแบบเล่นแบบนอนดึกอะครับทุกคนไม่ดูหนังไม่งั้นก็เล่นเกมอะไรของมันเนี่ยครับมันมันจะเป็นคนชอบนอนดึกนะครับ แต่ว่าผมย้ายห้องคอม ย้ายโต๊ะคอมลงมาข้างล่างนะครับ เพื่อเพื่อแบบเวลานอนนะครับ มันจะได้แบบนอนสบายนะครับ ใครง่วงก็ขึ้นไปนอนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะขึ้นไป บนห้องนะครับ ขึ้นไปบนห้องแล้วจะแกล้งหลอกผีมันนะครับอ่ะเอาอย่างนี้อธิบายไปทุกคนก็ไม่เห็นภาพ งั้นทุกคนไปดูกันเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครอยากดูคลิปให้ผมแกล้งอะไรอีก ทุกคนก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปไว้เลยนะครับ ทุกคน โอเค เราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับไป โอเคครับคนดูก็ตอนนี้ผมแบบไปตั้งกล้องไว้ที่เรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ คือประเด็นแจมมันมาแล้วนะครับคนดูคือมันนั่งเล่นอยู่ในห้องนะครับ ก่อนอื่นนะครับทุกคนผมจะแบบปิด อันนี้ก่อนนะครับ ปิดให้มันแบบไฟดับนะครับ เปิดปุ๊บแล้วก็ปิดแล้วก็ปุ๊บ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 สักสองสามทีนะครับคนดูไปไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ ทุกคน
ไฟคือดับ
โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มแบบไปเคาะเคาะประตูนะครับทุกคนเคาะประตูนะครับ ไปจัดการกันเลยปะ
เอก เอก หนูมาหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มอ่าดึงเชือกฟางที่ผมแบบผมจะดึงแบบแรงๆเลยนะครับทุกคนผมจะดึงแบบแรงๆให้มันแบบไปเลยนะครับทุกคนโอเคปะ
เอก เอกมานี่ดิ เธอมานี่
ว่า ว่า
ผีหลอกผีหลอกผีหลอก
ผีอยู่ไส ผีอะไร
ผีหลอกเสียงเธอ
ผีหยังเธอ
ไฟดับ
ฮะ
ไฟดับแล้วแล้วก็มีคนคอแล้วก็โต๊ะอันนี้ก็ ติงเอง
ใส่คือว่ามีเขามาคือว่ามีหยังซะ
นี่ตัวนี้ติงเองอีหลี
บอกไปไร
อีหลี นั่นมันติงเอง
กระเทยทำนี่
มันติงอีหลีเด้อแล้วแกล้งเขาหยังเขาบ่อี
เอาเขาอยู่บนห้องบ่เธอ
เขาบ่ตลก
เอออยู่บนห้อง ติ่งดีๆติ่งใส่
จะมาเล่นเองเจนบ่ตลกอีกบ่ชอบเรื่องนี้ก็สั่งเฮาย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้าน
มันเป็นยังไง
มันไฟดับแล้วก็มีคนเคาะ
อืม
ป๊อกป๊อกป๊อก
เออ
แล้วก็ป๊อกป๊อกป๊อก แล้วก็คืดเลยอันนี้ดึงไป แบบ ชูดไปเลยอะชูดไปเลยอะ คือสั่งมีคนสูบ
มันมี ตตอนนั้นมันอยู่ไส
อยู่นี่
เอา อะไร
คนน่ะกลัวย้ายบ้าน
คนดังกว่าไหมวะ
อ้าวอย่าได้ได้มึงว่ากูกลัวผี
คนดังกว่าเลย
บอกว่าเห็นจะยานเนี่ย
ว่า มัน
ทำท่าซื้อบ่ได้ย้าน
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงกับว่าหัน
มันเป็นแบบ มันเป็นแบบใจกับบ่รู้อะแบบบ่กลัวเลย
หรอ
เหมือนตีน
โอเคครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับทุกคนเนี่ยบ๊ายบาย
ระวังเด้อเธอเหมือแรงมันสิมาหาเธอโดยบ่รู้ตัว
แม่นอยู่ปะ
อืมมันสิมาเคาะป๊อกป๊อกจั่งซี้ล่ะ
มา มันมันจะมาหาเธอหรือเปล่า
บ่อย่า อย่าเว้า ห่วย
<laughs> อะไร
บ่ชอบ
อะไรล่ะ
เอ๊ะอย่ามากวนไปใส่ไปไป
เอ้าอย่าง
เบิ่งนี่